สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำแกงเทโพเนาะค่ะ ผักบุ้งปลูกเองอยู่โรงเรียนเนาะค่ะ ผักบุ้งแก้วเนาะค่ะ ใหญ่แล้ว มาแกงเทโพกินเนาะค่ะ แกงเทโพแซ่บๆ ตำพริกแกงก่อนเนาะค่ะ ตำพริกแกงก่อนค่ะ ค่ะ ตำพริกแกงเสร็จแล้วเตรียมเนื้อหมูเนาะค่ะ นี่เนื้อหมูไปแกงจ้า ผักบุ้งแก้วค่ะ หั่นไว้แล้วจ้า ลำต้นใหญ่ๆสวยๆจ้า ขั่วพริกที่เราตำเสร็จแล้วเนาะค่ะ มาขั่วใส่กะทิค่ะ นี่พริกแกงค่ะ เอาหมูใส่ลงไปเคี่ยวกับพริกแกงเนาะค่ะ กะทิที่เราเคี่ยวไว้แล้วเนาะค่ะ ใส่หมูที่เราหั่นเอาลงไปเคี่ยวเนาะค่ะ แกงเทโพค่ะ ให้หมูสุกก่อนจ้า ส่วนประกอบของพริกแกงเนาะค่ะ มีพริกแห้ง กระเทียม ตะไคร้เนาะค่ะ แล้วก็ใส่พริกแกงนิดนึง ใส่กะปินิดนึงเนาะค่ะ เพิ่มความกลมกล่อม แล้วก็ใส่เกลือจ้า แล้วก็โขลกให้เข้ากันเนาะค่ะ พอโขลกเสร็จแล้ว นำพริกแกงที่เราได้มาเคี่ยวใส่กับกะทิที่เราเคี่ยวกะทิจนมันแล้วเนาะค่ะ กลิ่นหอมหอมพี่น้อง กลิ่นหอมมากค่ะ แกงเทโพของเรา เคี่ยวหมูให้สุกก่อนค่ะ แล้วก็จะได้ใส่ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งแก้วที่เราปลูกเองเนาะค่ะ ลำต้นใหญ่ๆ แซ่บๆ ยางกรอบเลยค่ะ กรอบมากๆ ปลูกเองเนาะค่ะ ลำต้นใหญ่ๆ ปล้องใหญ่ๆเลยค่ะ คนก่อน แกงเทโพแซ่บๆจ้า เดี๋ยวรอให้หมูสุกนิดนึงแล้วค่อยใส่ผักบุ้งลงไปนะจ๊ะ หลังจากนั้นพอหมูสุกแล้วค่ะ ใส่ผักบุ้งที่เราเตรียมไว้แล้วค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ มีแต่ลำป้องใหญ่ๆเลย ผักบุ้งที่เราเตรียมไว้ ใกล้แล้ว นี่ค่ะ คนให้เข้ากัน รอผักบุ้งสุกก็เป็นอันเสร็จเนาะค่ะ แล้วก็ปรุงเครื่องได้ตามใจชอบเลย รอผักบุ้งสุกแป๊บนึงค่ะ รอผักบุ้งสุกก็สุกก็เสร็จแล้วเนาะจ้า รอผักบุ้งสุกก็เสร็จแล้วปรุงรสด้วยผงนัวเนาะค่ะ แล้วก็รสดีจ้ะ พอเกลือใส่แล้วเนาะค่ะ เกลือใส่ไว้แล้ว โอ้ย หน้าตาเป็นตาแซ่บคักพี่น้องเบิ่ง ว้าว หน้าตาเป็นตาแซ่บมาก รถขายไก่แต่รถขายไก่มาค่ำๆ เลย รอผักบุ้งสุกก่อนค่ะ แกงเทโพ แกงเทโพแซ่บๆ ของเรา ปรุงเครื่องเนาะค่ะ ใส่รสดีนิดนึง หลังจากนั้นก็ใส่ผงนัว ผงนัวใส่หลายแซ่บหลายจ้ะพี่น้อง หยอดน้ำตาลนิดนึงเนาะค่ะ หยอดน้ำตาลนิดนึง นี่ หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ รอผักบุ้งสุกแป๊บ จะได้กินแล้วค่ะ แกงเทโพ แกงเทโพใส่น้ำไม่เยอะ แซ่บๆ จ้า มากินนำกันนะจ้า แกงเทโพจ้า นี่ค่ะ ทำเสร็จใหม่ๆ เลย หน้าตาเป็นตาแซ่บตาแซ่บ ผักบุ้งก็ลำป้องใหญ่ๆ เลย น่ากินมากค่ะ แกงเทโพจ้า มากินนำกันเด้อจ้า แกงเทโพแซ่บๆ พี่น้อง มากินนำกันค่ะ สุกแล้ว เทโพแซ่บๆ จ้า ใส่หมูจ้า ผักบุ้งแก้วค่ะ หน้าตาเป็นตาแซ่บ ตาแซ่บพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า นี่หน้าตาแกงเทโพค่ะ แกงกินเองเลย นี่ค่ะ มากินนำกันเด้อจ้า แกงเทโพแซ่บๆ จ้า